นิทานก่อนนอน เด็กชายกับนาฬิกาทราย กาลครั้งหนึ่ง เด็กอ้วนจอมซน จับนาฬิกาทรายไม้เล็กๆ แสงอุ่นส่องเข้ามาในห้องนั่งเล่นที่รกเล็กน้อย
ว้าว นี่มันอะไรนะ พ่อบอกว่ามันพิเศษ ดูเหมือนทรายสีทองเลย
นาฬิกาทรายใสที่มีทรายทองไหลลงมาใกล้ๆ มือเด็กที่กำลังจะพลิกมัน
ฮิฮิถ้าฉันพลิก มันจะไหลเร็วขึ้นหรือเปล่านะ หรือช้าลงว่า
เด็กมองนาฬิกาทราย สีหน้ายิ้มเล่นๆ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นจริงจังตอนได้ไอเดีย
เดี๋ยวก่อนทรายมันไหลไม่หยุดเลย แปลว่าเวลาไม่มีวันย้อนกลับงั้นเหรอ
เด็กทำการบ้านอย่างตั้งใจ จากนั้นไปช่วยแม่ล้างจาน ส่งจานให้ด้วยรอยยิ้ม ยังมีเศษคุกกี้ติดแก้มอยู่
ถ้าฉันทำการบ้านเร็วก็ช่วยแม่ได้ด้วยนะ อืม ใช้เวลาให้ฉลาดก็ไม่แย่นี่นะ
เด็กยืนกอดอกต่อเท้าเอว ยิ้มภูมิใจเต็มหน้า ฉากอบอุ่นมีนาฬิกาทรายอยู่ด้านหลัง
เย้ การบ้านเสร็จแล้ว แม่ก็ยิ้ม แถมฉันยังมีเวลาเล่นอีก
นาฬิกาทรายส่องแสงทองอ่อนๆ กลางฉากมืดเงียบสงบ
เวลา มันเหมือนทรายวิเศษเลย ฉันจะพยายามไม่ปล่อยมันทิ้งเปล่าแล้ว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาเป็นสิ่งสำคัญ อย่าใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์